สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ เรื่องแม่เวียงสิมาเว้าในหัวข้อว่า เชื่อบ่ว่าพญานาคน่ะศักดิ์สิทธิ์ แล้วเชื่อบ่ว่าพญานาคมีจริง สำหรับแม่เวียงนี่นะ แม่เวียงเชื่ออยู่เด้ เชื่ออยู่ค่ะ แม่เวียงนี่เชื่อว่า เรื่องราวที่ว่าพญานาคมีจริง ศักดิ์สิทธิ์จริง แต่แม่เวียงก็บ่เคยได้สัมผัสด้วยตัวเองหรอกว่าความเชื่อว่าเฮ็ดอันนั้น อธิษฐานอันนั้นอันนี้มันเป็นจริง แต่ว่าเชื่ออยู่ คือจั่งเขาเจ้าไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคเนาะ คือจังหวัดหนองคายน่ะ พญานาคจูดบั้งไฟว่าน่ะ เขาเจ้าก็สิมีความเชื่อ ก็สิมีความอิหยังเกิดขึ้นเป็นอภินิหารให้เขาเจ้าได้เห็น ให้เขาเจ้าได้เชื่อถือนั่นล่ะ บ้านเขาเจ้าก็ได้ ทางจังหวัดหนองคายเนาะ อำเภออิหยังล่ะเนาะ แม่เวียงก็จื่อบ่ได้ แม่เวียงก็อยากไปอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันได้ไปจักเทื่อ ว่าไปเบิ่งพญานาคจูดบั้งไฟน่ะนะ อยากไปเบิ่งอยู่ แต่ว่าเชื่ออยู่เด้ว่าพญานาคจูดบั้งไฟอีหลี บางคนเขาเจ้าว่าสร้างภาพเอาว่าซั่น บางคนก็เชื่อจั่งซั้นเนาะค่ะ แต่ว่าคนส่วนหลายก็เชื่อ เชื่อเรื่องศักดิ์สิทธิ์ คือจั่งแม่เวียงนี่ก็เชื่ออยู่ แต่บ่ได้ไป เดี๋ยวมีโอกาสก็สิไปเบิ่งอยู่ดอก พญานาคจูดบั้งไฟ ทีนี้เรื่องเฮาไปสถานที่หั้นนี่นั่น มีรูปปั้นพญานาค แม่เวียงก็กราบก็ไหว้ก็เชื่อก็ขอพรขอหยัง ขอพรไปว่าให้อยู่ดีสำบาย อยู่เย็นเป็นสุขอิหยังเนาะ ความเชื่อถือเนาะ อันเรื่องหมู่นี้บ่เชื่อก็บ่กล้าลบหลู่ดอกค่ะ คือจั่งอยู่ตำบลนางัวบ้านของปังปอนล่ะ วัดศรีแคนคำ หรือวัดโพธิ์ชัยนั่นล่ะ เพิ่นมีรูปปั้นพญานาคบักใหญ่ยาวเด้ หน้าพญานาคอยู่หน้าวัดเลย ส่วนหัวหั้นนะ ส่วนหัวของพญานาคอยู่หน้าวัด แล้วส่วนลำตัวส่วนหางเพิ่นยาวไป จนสุดวัดพู้นล่ะ จนสุดวัดเลย แมงกะบี้ก็เคย พาแม่เวียงพาแม่บัว น้องปังปอนน้องจ๊อบพากันไปถ่ายอยู่ถ่ายลง TikTok อยู่นั่นล่ะ ค่ะ ผู้ใด อยากมาเที่ยวก็ขอเชิญเด้อค่ะ มาเที่ยวเบิ่งพญานาค อยู่วัดศรีเงินคำชื่อวัดนะวัดโพธิ์ชัย หรือชาวบ้านเอิ้นว่าวัดศรีเงินคำนั่นล่ะ อยากกราบอยากไหว้ นั่นล่ะ เรื่องว่าอั่น คือจั่งถ้ามันบ่เป็นเรื่องจริงเนาะจั่งละครจั่งหยังเขาเจ้าก็เอามาเล่นมาลง มันต้องมีเค้าโครงเรื่องจริงเดะ คือจั่งเรื่องเกี่ยวกับพญานาคจั่งซี้นะ พญานาคเกิดขึ้นมา แปลงกายมาเป็นมนุษย์มาทำความดี บาง พญานาคก็คือกันกับคนเฮาเฮาธรรมดานะเนาะมีผู้ดีมีผู้ดีมีผู้ชั่วคือกันนั่นค่ะ พญานาคตัวดี แปลงกายขึ้นมา เมืองมนุษย์ ก็ช่วยทำความดี พญานาคที่มีจิตใจบ่ดี แปลงกายขึ้นมาแล้วก็ ทำความชั่วคือเก่าคือคนเฮา คนบางคนก็มีจิตใจดีโอบอ้อมอารี เพื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์นำกันพญานาคก็คือกันค่ะ มีผู้ดีผู้ชั่ว คือคนเฮานี่ล่ะ ผู้ดีผู้ชั่วคือกัน แต่ว่าคันถามแม่เวียงว่า เชื่อเรื่องพญานาคบ่ที่พญานาคข่าวลือว่าพญานาคจั่งซั้นพญานาคจั่งซี้ ข่าวลือมาว่าพญานาคแสดงอภินิหารจั่งซั้นจั่งซี้ แม่เวียงบ่เคยเห็นบ่เคยสัมผัส แต่ในส่วนลึกหัวใจน่ะแม่เวียงเชื่อ อิหยังก็คือที่อยู่หนองคายนั่นอำเภอหยังก็คือ อำเภอ คาดคาดอิหยังวะโอ๊ยจำบ่ได้ <laughs> นั่นล่ะที่ว่าพญานาคจูดบั้งไฟนั่นล่ะแม่เวียงสิต้องไป จักเทื่ออยู่ดอกไปเบิ่งอยู่ดอก ตอนพญานาคจูดบั้งไฟนั่น สิไปเบิ่งกับหูกับตาว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าแม่เวียงก็ เชื่อ ทุกคนเชื่อบ่ค่ะ เชื่อบ่ว่าพญานาค มีจริง คือจั่งเว้าเนาะ ที่แม่เวียงเชื่อแล้วก็หมู่บ้านแม่เวียงเชื่อนั่นก็คือ เวลาเฮาเฮ็ดบั้งไฟนั่นล่ะ ขอฟ้าขอฝนจากพญานาค จากพญาแถนเนาะ เฮ็ดประเพณีบุญบั้งไฟ นั่นก็เชื่อถือว่าพญาแถน ขอฟ้าขอฝนนำพญาแถน จูดบั้งไฟถวายจั่งซั้นล่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดฟ้าเฮ็ดฝนให้เฮาได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ทำมาหากินโดยสมบูรณ์ ก็คือก็เป็นตาเชื่ออยู่เดะค่ะ เพราะว่าบ้านแม่เวียงเนาะ เฮ็ดบั้งไฟมาติดต่อกันมา ติดต่อกันมาหลายๆ ปี แต่ว่ามีช่วงหนึ่ง มีปีหนึ่ง มันคือว่าเจ้าอาวาสเพิ่นบ่สำบายนะ ผู้เพิ่นก่อตั้งบุญบั้งไฟ เพิ่นบ่สำบายก็เลยหยุดไป บ่ได้เฮ็ด 3 ปี บ่ได้เฮ็ดบั้งไฟ 3 ปี ฟ้าฝนก็แล้งเด้ แล้ง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้ มันแล้งว่าซั่นเถาะ บ่มีฟ้ามีฝนเลย แล้งเลยล่ะ พุ้น เดือนสิงหากันยาก็ยังบ่มีฝน ยังบ่ได้เฮ็ดไร่ ตกมาหน่อยๆ เฮ็ดไว้ข้าวก็ตายเบิด เพราะว่าบ่ได้ขอฟ้าขอฝน ตั้งแต่นั้นมาบัดนี้ ปู่เพิ่นก็เลยว่าให้เฮ็ดบั้งไฟ เฮ็ด ถ้าสิหยุดนะ ถ้าสิหยุดเฮ็ดนะ ต้อง 10 ปี เฮ็ดติดต่อกัน 10 ปี ถ้าอยากหยุดก็จั่งหยุดเทื่อหนึ่ง เพิ่นว่า แล้วก็เฮ็ดต่ออีกนั่นล่ะ คือความเชื่อเรื่องโบร่ำโบราณเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้แม่เวียงก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ที่สรุปว่า แม่เวียงเชื่อเรื่องพญานาคบ่ แม่เวียงเชื่อค่ะ เชื่อค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ ขอให้เอฟซีทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ